และขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคุณช้างนะครับที่เป็นสายเปย์เข้ามาในช่องของ I-like-a-cat นะครับขอบคุณคุณช้างมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อว่า Black Desert นะครับเอาละครับพอดีมีน้องๆนะครับ เขาเตือนมานะว่าเฮ้ยพี่มันจะจบซีซั่นแล้วอย่าลืมทำ นะครับในส่วนของไอเทมให้มันขึ้น V ให้มันสำเร็จนะอ่ะผมก็เลยเออ อาศัยจังหวะนี้นะครับที่มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วคน ผู้เล่นบางท่านยังไม่จบซีซั่นเนาะหรือกำลังทำของอยู่ นะฮะก็จะมีโค้ดนะครับคุณสามารถดูได้ที่ description ข้างล่างนะจะเป็นโค้ดซึ่งเขาก็จะแจกให้กับ คนที่เล่นอยู่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นแล้วนะครับไม่ได้มีตัวซีซั่นแล้วเงี้ยคุณจะเอาโค้ดนี้ไปก็ได้แล้วก็เอาไอเทมไปขาย เพื่อเอาเงินนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณยังมีตัวซีซั่นอยู่แล้วยังอยากจะตีบวกของให้กับตัวซีซั่นก็แลก เอ่อเซตของนะครับจากไอตัวโค้ดอันเนี้ยเอามาใช้ได้นะครับมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่า มันก็ช่วยได้นะมันก็ช่วยได้นะครับโอเคทีนี้เวลาคุณ ได้ของมาแล้วนะครับอันนี้ผมจำแนกให้อย่างนี้แล้วกันเนาะสมมติว่าคุณได้ของมาแล้วคุณได้หินดำแห่งกาลเวลามานะแล้วไอเทมทั้งตัวคุณเนี่ยมันอาจจะแบบสำเร็จ success ไปหมดแล้วเหลือแค่พวกประดงประดับซึ่งประดับเนี่ยมันต้องใช้แร่ทูเบล่านะครับฉะนั้นผมจะเชียร์ให้คุณผู้ชมเนี่ย ใช้ หินดำแห่งกาลเวลาเนี่ยครับแลกเป็นไอ้เจ้าแร่ทูเบล่ามา จากนั้นนะครับก็ใช้เทคนิคของคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าแบบเออจะตีบวกยังไงจะใช้รูปแบบไหนอันนี้แล้วแต่แนวของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเอ่อสไตล์ผมมันจะคือซื้ออันเดียวกันมาไว้ก่อนนะอ่าแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับอย่างน้อยต้องมีสักสาม สามหรือสองเนาะที่จะเป็นตัวสำรองนะครับอ่ะโอเคอันนี้เราแลกได้ทั้งหมดสิบเจ็ดอันผมก็ แลกไปเลยนะฮะเพราะว่าพูดตรงๆมันเหลือแค่ต่างหูแล้วนะมันเหลือแค่ต่างหูแล้วนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมที่อ่ากำลัง จะตีบวกมานะครับสมมุติว่าเออบางคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วงี้แลกมาเยอะๆแลกมาทำไม ต้องบอกว่าประดับเนี่ยมันแตกต่างจาก ตัวอุปกรณ์นะครับคืออุปกรณ์เนี่ยบางทีเราตีเผื่อไว้ใช่ไหมเราตีเผื่อไว้แล้วมันแล้วมันติดไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ เราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับแต่ประดับเนี่ยไม่ใช่สมมุติว่าอย่างเงี้ยผมตีมาทูบัลล่าสองขีดใช่ไหมแล้วไอ ตัวเข็มขัดผมมันขึ้น V ไปแล้วใช่ไหมอ่ะ ผมก็แค่กดหลอมนะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ผมได้แร่ทูบัลล่ามาอีกยี่สิบเห็นปะ เออนะครับฉะนั้นน่ะคุณผู้ชมที่อาจจะทำอุปกรณ์มาเยอะอย่างเงี้ยครับคุณก็สามารถเอาไอ้เจ้าอุปกรณ์น่ะกลับมาหลอมได้นะ อย่างอันนี้เป็นที่ผมจะใช้ประจำนะครับ คุณดูตีบวกตามไปก็ได้นะ คุณดูตีบวกตามไปก็ได้นะครับ อันนี้คือจะเป็นสูตรประจำของผมนะ อันนี้บอกไว้ก่อน อ่า ไอตัวนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีก็ พูดยากนะ เพราะว่ามันจะต้องประมาณบวกสามในชุดในในชุดแรกนะครับ หรือศูนย์ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะ แต่ว่าของผมมันจะประมาณนี้ โดยหลักแล้ว ตอนแรกจะใช้เสริมประสิทธิภาพทันทีนะครับ อ่า ตอนแรกจะใช้ประมาณเสริมเสริมประสิทธิภาพในทันที ซึ่ง อ พอเราเสริมประสิทธิภาพในทันทีเสร็จนะครับ จะตีขึ้นสองขีด ตอนนี้เราจะไม่เสริมประสิทธิภาพทันทีแล้ว อันนี้สำหรับผมนะ แล้วก็จะ ใช้ประมาณสามนะครับ ประสิทธิภาพประมาณสามเหมือนเดิม จากนั้นเราจะกด ใช้การกด แบบนี้ นะ อันนี้ อันนี้คือแนวผมนะครับ ปึ๊บ แล้วส่วนใหญ่มันจะติดเพราะมันตีง่าย อ่ะ แต่อันเนี้ยดวงไม่ดีละ <laughs> ดวงไม่ดีแล้ววันนี้ อ่ะ โอเค เอาใหม่ ปึ๊บ โอเค ฮึบฮึบ อ่ะ กดเข้ากดออก ฮึบ ฮึบ อ่า อันนี้ติดแล้วแน่นอน เชื่อผม <laughs> อ่า โอเค ไม่เสียหน้า ไม่เสียหน้า นะครับ ทีนี้พอเราได้ของมา อ่า อย่างนี้ ผมมี ผมมีประดับ สองอัน ใช่ไหม อ่า ผมมีประดับสองอัน ไอ้ประดับสองขีดสองอันนะครับ ปึ๊บ ทีเนี้ยเห็นไหมว่า อ่า ค่าไอ้ตรงนี้มันจะต่ำแล้วนะครับ มันจะต่ำแล้ว เมื่อมันต่ำเนี่ย โดยหลักของผมนะ ผมจะใช้ประมาณยี่สิบนะครับ คำแนะนำบาร์ยี่สิบ เอาสำหรับคนที่มีนะครับ เอาสำหรับคนที่มี ถ้าคุณไม่มีอันนี้ พูดยากนะ อันนี้พูดยากจังเลยอ่ะ เพราะว่าคุณต้องค่อยๆค่อยๆทำขึ้นมานะครับ ฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยไม่ใช่เป็นแบบว่าทุกคนต้องทำนะ เออ เอาแค่ว่าคุณไหวแค่ไหนเนาะ คุณไหวแค่ไหน คุณก็ทำ ถ้ามีของมีพวกใบอันนี้เราไม่ได้เคยใช้เลย ก็เอามาใช้ซะนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมัน เพราะว่ามันแจกเรื่อยๆ มันแจกทั้งปีนะ ยังไงได้วนอยู่แล้วครับ เออ ต้องพูดอย่างนี้มันได้วนอยู่แล้ว อึ๊บ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณยี่สิบนะครับ แต่ว่าผมมีบวกสามอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยจะกลายเป็นยี่สิบสามนะฮะ บางคนไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ บางคนไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันเยอะ นะ อ่ะ เราก็ ใช้ซะ เหมือนเดิมครับ ติดนะ เอ้ย อ่า สามขีดมาแล้วนะครับ เพิ่มจากนั้นใช้อีกยี่สิบเนาะ อ่า เราก็เอาสองขีดมาเหมือนเดิม เหตุผลที่ผมทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ เอ่อ ตัวประดับมันเยอะขึ้น นะครับ เป้ง อ่า เรียบร้อย ทีนี้ก็มีตัววัดแค่สองอันและ วัดใจแค่สองอัน ถ้าสมมุติรู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไม่พอนะครับ มัน มันดูลังเลลังเลเกินนะ มันดูแบบว่าอันตรายเกินก็ทำเพิ่มมานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ประมาณ อ่า สามอัน นะครับ มีสำรองอ่ะ แบบมีสำรองอ่ะ สามอัน หุ้ย โห อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้คือไม่ติดเลยอ่ะ อันนี้ลำบากแล้ว โอเค โอเค ตื่นเต้นไว้ วัดกันเลยครับว่าคลิปนี้ จะได้ต่างหู จะได้ต่างหูไหมนะครับ เออ จะได้ต่างหูไหม ตอนนี้ผมเหลือต่างหูอยู่สามอันนะครับ ที่เป็นสามขีดสามอันเนาะ แล้วก็มีต่างหูที่สามารถตีขึ้นมาได้เนี่ย อ่า แค่อันเดียว แล้วที่เป็นปัญหาคือตอนนี้ไอสิ่งที่ต้องเอาไปแลกต่างหูเนี่ย เหลือน้อยมากนะครับ ก็ไม่รู้แหละว่าจะยังไงมาดูกันแล้วกันนะ <laughs> เออ ลุ้นจังเลย แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าได้แค่ไหน แค่นั้นได้ไหม ก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้อง ต้องแบบ ต้องให้มันได้เต็ม วี ทั้งตัว ไม่จำเป็น แต่ก็ไม่อยากพูดว่า ไม่ต้องทำนะครับ ผมแนะนำว่าไอ้เจ้าชุดเนี่ย ยังไงก็ต้องทำ ชุดอาวุธเนี่ย ยังไงก็ต้องทำ ประดับเนี่ย ข้ามได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆ ประดับข้ามได้ เนาะ ส่วนอาวุธชุดเนี่ย บางทีเนี่ย คุณตีขึ้น ไอ วี มาได้นะครับ สักอันหนึ่ง สมมุติเหลืออันสุดท้ายก็ได้นะ เหลืออันสุดท้ายแล้วคุณไม่อยากเหนื่อยแล้วจะขึ้น V เนี่ย คุณไม่อยากเหนื่อยแล้ว คุณใช้ไอเทมนี้ได้นะครับ หินดำแห่งคลื่นน้ำแข็งเกาะนะ หินดำแห่งคลื่นน้ำน้ำเกาะแข็ง เออ น้ำเกาะแข็งนะครับ โดยตัวนี้นะ คุณใช้นี้ได้ ผมไม่ได้ใช้นะ ผมลืมนะครับ ตี V โดยที่ไม่ได้ใช้นี้ <laughs> โคตรง่าวเลยนะ ลืมไปครับ ลืมไปไม่ค่อยได้เล่น เออ นะ อ่ะ โอเค เรามาตีกันต่อ ตีบวกต่อ ฟึบ อ่า ปึ๊บ สามขีดขึ้น ไอ วี นะครับ บางคนไม่ใช้นะ บางคนไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้เลย ใช้คำว่าไม่ใช้เลยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยใช้นะ ของผมใช้ ใช้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ คือเอา เอา เอ่อ ห้าสิบ เยอะไปเหรอ อ่า มันเตือนเว้ย ห้าสิบ บอก ห้าสิบ มันบอกเยอะไปว่ะ อ่ะ งั้นเอาเป็น สามสิบ มา นะครับ สามสิบ แล้วกัน อ่ะ โห ห้าสิบแปด เหรอ ผมไม่ค่อยเหลือเสียงคำรามบาร์ก็เดคำรามบาร์หมดแล้วอ่ะ โอเค ห้าสิบแปด นะ ฮึบ ไอ วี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  ไอ โอ้ย งานหยาบแล้ว อันนี้แหละลำบากครับ อันนี้คือลำบาก อันนี้คือลำบาก ไม่เอา ไม่เอา ผมเอา หกสิบ โอเค มันลำบากครับ ผมบอกเลย ไอ วี โอเค พอ ไอ วี แล้วปุ๊บ เราขึ้น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ทำเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้มันถึง หกสิบ อ่ะ นี่ประมาณนี้ ประมาณ ห้าสิบแปด นะ จะอยู่ประมาณ หกสิบ นะครับ ฟืบ โอเค อันนี้แหละ ได้แล้ว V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  อ้า no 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 เอางานมา งานมาแล้ว งานมาแล้วคุณผู้ชม งานผมมาแล้ว คือนี่คือถ้าอันนี้จบนี่คือจบเลยนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าตัวนี้จบนี่คือจบเลยนะ ไม่เหลือ ไม่เหลือให้ทำแล้วนะ โอเค สุดท้าย สุดท้าย อันสุดท้ายของฉัน ขึ้น V ไปเลยเพื่อน ขึ้น V ไปเลย V สุดยอดไปเลย อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ สบายใจนะ ได้ V ทั้งตัวแล้วนะครับ ได้ V ทั้งตัวแล้ว โอเค คือ ผมต้องบอกว่ามันแล้วแต่ดวงของคนด้วยนะ เอ่อ อันนี้แล้วแต่ดวงของคุณ บางคนเนี่ยดวงดีกว่าผมนะครับ ก็ใช้ของน้อย บางคนดวงแย่กว่าผมก็จะใช้เฟลเยอะ ใช้รอบที่เยอะนะครับ ฉะนั้นอันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อ่า แต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่ เอ่อ อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย พอซีซั่นจบแล้วเนี่ย ยังไงต่อนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเล่นตัวละครตัวนี้จบนะครับ จบปุ๊บเนี่ย ที่เป็นตัวซีซั่นจบปั๊บ ภายใน ยี่สิบสอง ธันวานะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเนาะ จะมีการเข้าสู่ซีซั่นฤดูหนาวทันทีเลยนะครับ จะเข้าสู่ซีซั่นฤดูหนาวทันที ก็คุณผู้ชมก็สามารถไปสร้างตัวละครซีซั่นเพื่อเล่นในช่วงฤดูหนาวได้อีกนะครับ สำหรับมือใหม่และมือเก่า ทั้งหลายนะ ที่มีช่องตัวละครพอแล้วก็สามารถที่จะแบบตัวไหนยังไม่เคยเล่นตัวไหนยังไม่เคยมี ก็ใช้โอกาสเนี้ยนะครับในการเข้าไปเล่นตัวซีซั่นเนาะ ส่วนซีซั่นล่าสุดจะจบในวันที่หนึ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งนี้เนาะ ก็ถ้าคลิปนี้ออกไปก็น่าจะเหลือประมาณสอง สองวัน สามวันนะ สองสามวันนะครับ ฉะนั้นใครที่เฮ้ยตัวซีซั่นยังไม่จบ มาทำให้จบ มาตีบวกมาอะไรสนุกสนุกก็ได้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมาใช้เฟลอย่างที่ตัวผมใช้ก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีเนาะ ยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะ คุณอาจจะเก็บเฟลไว้ก่อนก็ได้ นะเออเฟลเฟลที่คุณมีคุณอาจจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาไปตีอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับพวกใบเฟลใบอะไรอย่างงี้เก็บไว้ดองไว้เยอะๆนะจริงๆผมมีดองเยอะกว่านี้นะครับในหลายๆตัวละครเนาะที่แบบว่าเก็บไว้นะมันเกิดจากการที่เราเล่นมานานนะมันก็จะมีใบพวกนี้มาเยอะผมก็เลยไม่ค่อยเสียดายเพราะเราไม่ค่อยได้ตีบวกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นอันนี้ก็ มาทำคลิปให้ดูแล้วกันเนาะแล้วก็มาเตือน กันด้วยนะว่าแบบเฮ้ยอย่าลืมที่ จะมานั่งทำจบซีซั่นกันนะครับฉะนั้นตอนนี้ ไอ วี อ่า V ครบตัวแล้วเดี๋ยวผมก็อาจจะไปนั่งทำจบซีซั่นนะครับประมาณนี้เนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย